หนึ่งก็คือธานินมุกดาประกรณ์ประจำชั้นตั้งแต่มศ.1 จนมศ.4 2 ครั้ง แล้วก็ยังมี อีกคนหนึ่งคือพิสิทธิ์ลีอาธรรม ซึ่งเคยเป็นรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลังใช่ไหม
เรียนได้เก่งอาจารย์
เก่งมากอยู่ห้องมศ.4 ก แล้วก็ถ้าลูกศิษย์คนไหนครูไม่ได้เอ่ยชื่อและประจำชั้นก็ช่วยบอกด้วยเพราะครูก็แก่แล้วจำไม่ค่อยได้นะฮะ ตอนนี้ ก่อนที่จะกล่าวคำขอบคุณพวกครูอาจารย์และลูกศิษย์ที่มาวันนี้ ขอขอบคุณ คุณนักร้องเมื่อตะกี้นี้ ที่ร้องเพลงกล้วยใกล้ม้วย ของเพลงชอบที่สุดของอาจารย์ลลิดาเพลงใกล้ม้วยนะคะแปลเอาเองนะว่าคือเพลงอะไรและเพราะด้วยสิ ทีนี้ต่อไปนี้ ก็เป็นคำอำนวยพรที่ครูจะมอบให้กับพวกลูกศิษย์ทั้งหลายนะคะ เขียนเมื่อกี้นี้ลืมไป กลอนอันนี้นะคะ เคย อ่านให้นักเรียนศิษย์เก่า มา2 รุ่นแล้ว โดย พลอากาศโทชุมศักดิ์สกุลรัตนะเชิญครูไปวันนั้นวันมุทิตาจิตหรือวันอะไรไม่ทราบ2 รุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่3ที่ครูแต่ง ให้แล้วมาต่อท้ายอีกนิดหนึ่ง เอาเชิญฟังนะคะ ศิษย์ที่รัก ครูประจักษ์ในน้ำใจ สดใสสี ทั้งคารวะกตัญญูกตเวที บรรดาครูสุดที่ประทับใจ ยาม ศิษย์เชิญครั้งใดเต็มใจมา ถึงชะแลแก่ชราก็มาไหว มิต้องการเงินทองของสิ่งใด ขอเพียงได้พบหน้ากันฉันศิษย์ครูณวันนี้ครูมีอายุยาว ถึงเลข9เลข8นำหน้าอยู่ อีกเลข7เป็นบำเหน็จของปวงครู ใจยังสู้มีกำลังพร้อมพรั่งมา อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มหิทธิเดช พระปิยะปิณเรศปกเกศา บรรดาศิษย์มีจิตคิดเมตตา เชิญอดีตครูบามาพร้อมกัน ขอพระองค์โปรดทรงอภิบาล ให้ศิษย์สวนเกษมสารหฤหรรษ์ ให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูนิจนิรันดร์ ให้ผูกพันสมานมิตรชิดทวี บรรดาเราเรานักเรียนสวนกุหลาบ ล้วนปลื้มปราบปรีเปรมเกษมศรี ล้วนรักเกียรติรักงามรักความดี รักโรงเรียนอันเป็นที่อวยวิชา รักแผ่นดินถิ่นเกิดประเสริฐนัก รักพระองค์ทรงศักดิ์ให้หนักหนา แม้มิมีพระภูมิพลองค์ราชา เรานี้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ฝากกรอนการจากจิต แก่ศิษย์สวน ฝากถ้อยคำทั้งมวลวินิจฉัย ฝากชาติศาสตร์กษัตริย์ของปวงไทย ฝากโรงเรียนให้ยิ่งใหญ่นิรันดร์เทิน ขอขอบคุณ
ขอบพระคุณครูพังงาเทียนทอง